สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พรเพ็ญ พยากรณ์ประจำเดือนกันยายน 1-30 กันยายน 2568 เรามาดูดวงความรักความสัมพันธ์ราศีพฤษภกัน พฤษภเกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึง 14 มิถุนายนธาตุดินกลางธาตุมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำราศีเกิด ราศีดูได้ลัคนาดูได้ดวงโดยรวมไพ่สลับกันได้ด้วยนะคะดวงความรักที่มีประเด็นเป็นปัญหารักสามเศร้ารักไม่เข้าใจกัน ขอดูพลังงานของคุณพฤษภ พลังงานของคุณพฤษภเป็นอย่างไรในช่วงนี้ The Lover 8ถ้วย Knight of Swords Queen of Cups The World อ่ะ ช่วงนี้พฤษภอาจจะมีเรื่องราวของความรักที่เดินทางก็ได้ อยู่ไกลกันก็ได้ ความรักมันห่างออกถอยออก ไม่ได้ ใกล้ชิดกัน มีปัญหาความลับแตก จับอะไรบางอย่างได้ เพราะความคิดมากคิดเยอะของคุณพฤษภเองสามารถ คิดจนกลายเป็นว่ามันเป็นเรื่องได้จริงๆ <laughs> ความรักอยู่ไกลกัน เป็นความรักต่างชาติต่างเชื้อชาติศาสนาก็ได้ ต่างแดนไกลก็ได้นะคะ หรืออยู่กันคนละจังหวัดไกลกัน มีการจับได้รู้ทันในเรื่องราวของความสัมพันธ์ มีเรื่องราวของความรักที่อยู่ไกลกันห่างกัน แล้วก็ อาจจะเป็นเรื่องราวของการเดินออก บางคนมีถึงขนาดว่าเก็บเสื้อผ้าเดินออกจากกันแล้วก็ได้ บางคนก็กำลังจะเดินออกหรือมีเกณฑ์จะได้ออกจากจุดนั้น ถ้าไม่ใช่เขาออกก็เราออกในความสัมพันธ์นั้นนะคะ เพราะว่าความรักของเรามันไกลกันหรือมันไม่ได้ใกล้ชิดกัน บางคนอยู่บ้านเดียวกัน แต่เหมือนมันอยู่ไกลกันคนละฝั่งคนละฟากมันไม่ค่อยได้คุยกัน มันแทบไม่คุยกันเลย ไม่พอใจกันแล้วก็เงียบใครเงียบมัน เหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ มันก็เลยเหมือนไกลกันคนละฟากฝั่งไปเลย บางคนก็อยู่ไกลกันจริงๆ ต่างแดนต่างชาติกันไปเลยทีเดียว อ่ะ ทีนี้ขอดูพลังงานของคนรักที่มีประเด็นของคุณ ที่มีประเด็นอยู่ตอนนี้เขาเป็นอย่างไร 2 ดาบ 8 เหรียญ Page of Swords 9 ถ้วย 3 ดาบ ตัวเขาเองอาจจะมีปัญหาการคาราคาซังจะเลือกใครจะเอาใครดีตัดสินใจไม่ถูก อยู่นิ่งๆในที่ของฉันเป็นเรื่องราวของความรักสามเศร้ารักของ ความรักที่ไม่ได้มีแค่เราสองคน ไปดึงใครเข้ามาในความสัมพันธ์ตัดสินใจไม่ถูกอารมณ์ร้อนก็ไม่ดี มีเรื่องราวของความไม่พอใจหงุดหงิดกับเรื่องราวของความแตกจับได้รู้ทันหรือความด่ากันว่ากันด้วยอารมณ์ของความฉุนเฉียวนะคะ ก็เลยเกิดความรู้สึกไม่พอใจจะเอายังไงดีตัดสินใจไม่ถูก ตัวเขาเองก็มีอารมณ์หงุดหงิดงุนง่านใจอารมณ์ร้อนพอสมควรกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นประเด็นที่เกิดขึ้น แต่เขาก็พยายามนั่งนิ่งๆในที่ของเขาอยู่ให้ได้อยู่ให้เป็นสงบสติอารมณ์ของเขาอยู่เรื่องเพิ่งเกิดหรือเปล่านะคะบางคนบางเคสเรื่องเพิ่งเกิดบางคนเกิดไปแล้วแต่ว่าเหมือนมันยังคาใจอยู่ <laughs> มันยังร้อนระอุอยู่ในใจอยู่เลยนะคะประมาณนั้น ขอดูเรื่องราวของ คุณทั้งคู่ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้น6ดาบ The Hierophant Queen of Swords สี่เหรียญ8ดาบ อาจจะมีเรื่องราวของการที่ บางคนอาจจะเป็นคนที่ ต่างชาติต่างศาสนานะคะมีความเป็นวัฒนธรรมที่ไม่ได้แบบเดียวกัน มีเรื่องราวของความคิดที่แตกต่างกันด้วยอายุเชื้อชาติมีความมีผลทั้งหมดนะคะมีเรื่องราวของการที่ไม่เข้าใจกันอึดอัดอยู่ด้วยกันแล้วก็รู้สึกว่ามันอึดอัดในความสัมพันธ์ที่มีความแตกต่างบางคนอาจจะอายุมากกว่าอายุน้อยกว่าแล้วก็ความคิดไม่เหมือนกันอยากให้เขามีแค่เราหรืออยากให้เขาทำโน่นทำนี่ให้เราเป็นความที่มีแต่เราแต่ทีนี้เขาอาจจะอึดอัดเพราะว่าเขาอยากเป็นอิสระไม่อยากถูกบังคับกฎเกณฑ์หรือไม่อยากจะอยู่ในกรงขัง เราอาจจะไม่ได้มองว่านั่นคือกรงขังแต่ว่าเขาคือมองเห็นว่ามันคือกรงขังก็ได้ เพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ชอบการอยู่ในระเบียบขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือ การที่เขาอาจจะอยากมีคนนั้นคุยคนนี้คุยแล้วเราก็ไปบอกว่าไม่ได้ไม่ให้คุยคุยไม่ได้อะไรเงี้ยคือการคุยอาจจะเป็นแค่เพื่อนแต่คุยไปคุยมามันอาจจะสานสัมพันธ์ซึ่งไม่ดีซึ่งเราก็ห้ามแต่เขาก็ไม่พอใจก็เลยทำให้เกิดเรื่องราวของความไม่พอใจขัดเคืองใจในความสัมพันธ์นั้นนะคะอาจจะเป็นเรื่องราวของ เพื่อนฝูงก็ได้สามดาบไม่จำเป็นต้องเป็นชู้สาวอย่างเดียวพ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูงที่เข้ามาร่วมเกี่ยวพัวพันกับความ เป็นเราเป็นเขาเขาอาจจะอยากมีเพื่อนอยากจะพาไปไหนต่อไหนกับเพื่อนฝูงเขาแต่เราก็อยากให้เขาอยู่ด้วยอ่ะไม่อยากให้ไปไหนไม่อยากให้ไปไกลเราอะไรก็ตามก็เลยทำให้มันมีความขัดเคืองกันในตรงนั้นด้วยก็ได้นะคะบางคนมีความรักที่อายุต่างกันด้วยนะ อ่ะทีนี้ขอดูเรื่องราวหน่อยว่าถ้าคุณพฤษภพูดได้บอกได้คุณพฤษภจะบอกคนรักที่มีประเด็นว่าอะไร Knight of Cup สี่ไม้ เจ็ดไม้ เก้าดาบ สี่เอ้ยสามไม้สิ คุณพฤษภพูดได้บอกได้อยากจะบอกว่าไอ้ที่เธอรู้สึกอึดอัดรู้สึกไม่พอใจทั้งหลายแหล่เนี่ย เธอไม่รู้หรอว่าฉันทำเพื่อเธอในสิ่งที่ฉันทำทุกอย่างมันก็คือความตั้งใจดีของฉันที่ฉันต้องการทำออกมาให้มันดีเพื่อเธอ ให้เธอได้อยู่ดีมีความสุขอยู่สบายทำเพื่อเราสองคนให้มันมีเรื่องราวของความรักที่ไปต่อได้แล้วก็ไม่รู้สึกว่าลำบากพยายามทำทุกอย่างเพื่อชีวิตคู่ของเราเพื่อการเดินหน้าของครอบครัวเราเพื่อเรื่องของเราที่มันจะไปในทิศทางที่ดีได้แต่กลับกลายเป็นว่าทำไมคุณถึงไปเอาคนอื่นเข้ามาในความสัมพันธ์ มันเหมือนกับว่าไปเชื่อคนอื่นมากกว่า ฉันทำทุกอย่างเพื่อคุณแต่ทำไมคุณไปเชื่อคนอื่นมากกว่า <laughs> มันก็น่านะมันก็น่าเพราะว่าอะไรเพราะว่าไอ้ตัวเราก็ตั้งใจทำเพื่อเขาไงแต่ทำไมเขาถึงไม่ต้องการในสิ่งที่เรายื่นให้เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันดีแล้วมันใช่แล้วมันเหมาะแล้วกับครอบครัวเราหรือการเดินหน้าในความสัมพันธ์ไง ทีนี้ฝั่งเขามั่ง Wheel of Fortune Death Page of Cup 9เหรียญ7ถ้วยตัวเขาเองอาจจะบอกว่า เป็นเรื่องราวของความรักไกลกันเนาะบางคนอยู่ไกลอย่างที่บอกอยู่คนละ ที่คนละทาง มันเป็นความรักที่ห่างกันมันก็เลยทำให้รู้สึกเหมือนแบบการไปต่อมันช่างยากเย็นจังเลยก็เลยไปเปิดใจ ให้คนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์ไง ก็เลยทำให้มันมีความรักใหม่เกิดขึ้นแล้วก็มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามาก็เลยไม่ได้สนใจคู่รัก คู่รักจะทำดีแค่ไหนจะทำดีให้ตายเหอะ ก็ถ้าใจมันไม่ได้ไปต่อมันไม่ได้อยากไปมันก็ไม่ดีไปหมดแหละ นะคะพูดง่ายๆว่าเขามีคนใหม่อ่ะเขาก็เลยไม่ได้ใส่ใจเราอ่ะไอ้เราทำดีไปก็แค่นั้นนะคะ ไม่ได้มีผลหรอกเพราะใจมันไม่ได้อยู่ เอามันง่ายๆอย่างนี้แหละ <laughs> ไม่ต้องไปสงสัยอะไรเยอะ นะเขาหมดใจใจเขาลดลงลดลงใจเขาไปอยู่กับทางอื่นเราทำดียังไงมันก็ไม่เห็นมันไม่มีค่าหรอกค่ะ นะ เอาง่ายๆ <laughs> ขอดูพลังงานในวันต่อไปในวันข้างหน้าจากนี้ไประหว่างคุณสองคนจะเป็นอย่างไร สามเหรียญ Strength Eight of Swords Eight of Wands ห้าไม้ ก็ยังเป็นแบบนี้ยังจะต้องทะเลาะกันอยู่แบบนี้ก็ไม่ได้เลิกกันไปเลยทีเดียวยังยึกยื้อยึกยื้อยังทะเลาะกันอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ยังเดินหน้าไปต่อแบบทะเลาะกัน <laughs> จะจบมันก็ยังจบไม่ได้เพราะว่าใจยังมีกันและกันอยู่ก็ไม่ได้อยากทิ้งกันขนาดนั้นแต่มันก็แค่เบื่อเบื่อซิงซิงแล้วก็เลยเอาคนใหม่เข้ามาในความสัมพันธ์แต่คนใหม่ก็ยังไม่ได้จะไปต่อเขาได้ขนาดนั้นก็เลยกลายเป็นยึกยื้อยึกยื้อความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้นะคะอีกคนก็ยังกอดยังไม่อยากปล่อยมือเขา เพราะว่ายังรักเขาและอีกฝ่ายก็ไปมีคนใหม่แล้วก็เหอะแต่ว่าคนใหม่กับเขาก็ยังไม่ได้จะไปขนาดนั้นก็แค่มีความใหม่เกิดขึ้นแต่ก็ยังห่วงคนเก่าอยู่ก็เลยยังยึกยื้อยึกยือแต่ก็ทะเลาะกัน เดินหน้าไปด้วยกันก็ทะเลาะกันไปแบบนั้นละค่ะก็ไม่รู้จะไปกันสุดแค่ไหนความหมายของคุณสองคน ฉะนั้นไพ่ยังไปต่อในลากกันแบบนี้อยู่นะคะ ทีนี้ใครต้องการอยากรู้ดวงส่วนตัวมันจะลากกันไปแบบไหนมันจะไปต่อมันจะพอแค่นี้หรือมันจะไปได้อีกนานแค่ไหนมันใช่คู่กันไหมเนี่ยก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะดูดวงส่วนตัวได้ว่าจะเป็นในรูปแบบไหนจะไปต่อยังไงใครต้องการให้อาจารย์ผูกรักผูกความรักระหว่างคุณกับคนรักของคุณให้ความรักไปต่อได้ในทิศทางที่ดีไม่ต้องทะเลาะกันอะไรเงี้ย ก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะอาจารย์ต้องการให้อาจารย์ผูกรักให้ก็ทักมาอยากให้คนรักกลับมาก็ทักหาอาจารย์ได้นะคะ ดูดวงส่วนตัวโปรโมชั่นกลางวัน299 บาท มีเวลาดูดวง40 นาทีโทรคุยทางไลน์ไม่ได้เปิดวิดีโอคอล แล้วก็ช่วง 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเป็นค่าครูปกติ 599 ใครสะดวกช่วงไหนแอดไลน์หาอาจารย์ถามสอบถามรายละเอียดกันได้ดูดวงทุกวันยกเว้นวันพระแอดไลน์ไปที่เบอร์โทร 0884531019 แอดไลน์ไม่ติดก็มีลิงก์ไลน์ให้อยู่ข้างล่างใต้คลิปวิดีโอถ้าแอดไลน์และลิงก์ไลน์ไม่ติดก็โทรหาอาจารย์ได้นะคะตามเบอร์โทรที่บอกไว้สำหรับคลิปนี้ของคุณพฤษภอาจารย์ต้องไปแล้วขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์เป็นกำลังใจในช่องให้อาจารย์นะขอบคุณมากๆสวัสดีค่ะ